ทุกคนสงสัยไหมครับทำไมต้องมีสายแปลงไว้ใช้กับมือถือสมัยนี้ คือมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน โดยอุปกรณ์ส่วนใหญ่สมัยนี้มักจะไม่มีรูหูฟังให้เสียบทำให้เราไม่สามารถใช้หูฟังสายได้ ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องมีตัวช่วยก็คือเจ้าตัวสายแปลงตัวนี้เลยฮะ และตัวสายแปลงที่จอนถืออยู่เนี่ยมันดียังไงใช่ไหมล่ะครับ จอนจะบอกให้ฟังเองฮะ อย่างแรกเลยตัวน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดบลูทูธให้เสียเวลาเลยฮะ เพียงแค่เสียบ สายแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แถมในเรื่องของเสียงเนี่ยตัวน้องคือไม่มี delay ของเสียงเลยแหละครับ เสียงไม่สลับด้าน ไม่ช็อต แยกเสียงซ้ายขวาเองก็ดีมากๆเลยละฮะ และยังสามารถเปิดไมค์ในเกมแบบนี้ได้นะครับผม คือไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะเปิดไม่ได้ และที่เหมาะสำหรับสายที่ชอบชาร์จไปเล่นเกมไปด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวน้องรองรับชาร์จไวได้มากถึง 60 วัตต์เลยนะ เวลาจะชาร์จไปเล่นไปเนี่ยก็เล่นได้แบบสบายเลยแหละฮะ ที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกทุกคนให้ดูเลย นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตัวน้องทำมาจากสายถักที่มีความยืดหยุ่นสูงมากเลยนะครับ เวลาเราจะสะบัดนี่แบบนี้นะครับผมแรงแค่ไหนนะฮะก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าสายมันจะขาด และสิ่งสุดท้ายที่จอนอยากจะบอกเลย คือตัวน้องเนี่ยมีประกันให้ถึง 1 ปีเต็มสำหรับสายแปลงที่มีปัญหาสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมก็ปักตะกร้าไว้ที่ตรงนี้ นี่ด้านล่างซ้ายตรงนี้แล้วนะครับจอนการันตีเลยว่าจากการที่ผมใช้ stream เกมมาตลอดระยะเวลา1 ปี มันดีจริง ๆ ครับคนดู